FPI ส่งซิก Q3 นะครับเขาเรียกว่าออเดอร์เนี่ย
อือฮึ
เพิ่มมากขึ้น
ใช่
โดยเฉพาะออเดอร์ในตะวันออกกลางอย่างซาอุดิอาระเบีย
นะครับก็ถือว่าเป็นการเปิดเผยโดยคุณสมพลธนาดำรงศักดิ์นะครับกรรมการผู้จัดการของ FPI นะครับก็มีการเปิดเผยกับทางทีมข่าวของข่าวหุ้นธุรกิจนะครับว่าอย่างที่คุณจตุพรพูดถึงว่าแนวโน้มไตรมาส 3 จะดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ครับ
นะฮะก็เป็นปัจจัยบวกนะฮะมาจากยอดขายจากประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับอีกทั้งค่าระวางเรือเนี่ยมีการปรับตัวลงในช่วงของไตรมาส 3 ด้วยนะครับและก็ได้รับผลบวกจากค่าเงินบาทที่อ่อนค่าทั้งนี้นะครับก็ทางตัว FPI เองฮะก็จะมีการประชุมบอร์ดนะครับเพื่อพิจารณาของงบไตรมาส 3 นะครับก็ จะอยู่นะฮะไม่วันที่ 11 หรือวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นงบไตรมาส 3 นะครับส่วนทั้งปีนะครับทางผู้บริหารเองก็บอกว่ามั่นใจว่าจะมีรายได้เติบโตตามเป้าหมายที่วางไว้คือระดับที่ 2,500 ล้านบาทนะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับเขามีรายได้โดยรวมทั้งปีอยู่ที่ 2,136 ล้านบาทนั่นเองนะครับ